สวัสดีครับผมบิวเมธาเตชะธรรม
และผมเจียมเทพสอนเกลี้ยง
คุณกำลังอยู่ในรายการ
What's up ChiangMai สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับในรายการ
What's up ChiangMai นะครับผม
ครับผมใน EP นี้ก็อยู่กับผมเจีย
และผมบิวเหมือน EP ก่อนๆเลยครับผม
ครับผมใน EP นี้นะครับพักเรื่องอาหารเหนือกันบ้างดีกว่านะครับ EP นี้เราจะพูดถึงเอกลักษณ์หนึ่งของชาวล้านนานะครับผมอย่าง
ย่ามครับผม ย่ามหรือถุงนะครับก็เป็นภาษาล้านนาเรียกว่าถง ย่ามนะครับเป็นเครื่องใช้สำหรับใช้ใส่สิ่งของต่างๆของชาวล้านนา มีลักษณะคือเป็นถุงผ้า มีหูหิ้วหรือสายสะพายด้วยครับ
ครับผม
ถงเนี่ยถือได้ว่าเป็นถุงที่สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากมายเลย ก็จะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชาวล้านนามาตั้งแต่ช้านานแล้วครับผม แต่เดิมเนี่ยชาวล้านนานั้นมีวิถีชีวิตที่อยู่กับป่าอยู่กับการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ พอไปสวนที่ก็พกย่ามพกอาหารเอาไปด้วย
ครับ
แล้วก็แทบทุกครอบครัวนะครับก็จะมีเครื่องทอผ้าเนี่ยเอาไว้ใช้ทอผ้าเอง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนำมาเย็บเสื้อผ้า มาทำเครื่องนุ่มห่มหรือว่าจะใช้ทำย่ามนี่แหละครับผม
ครับ ครับผ้าที่ใช้ทำถงหรือว่าย่ามเนี่ยก็จะเป็นผ้าที่ทอด้วยมือ คือทอขึ้นด้วยฟืม
อ๋อ แล้วฟืมคืออะไรเหรอครับคุณเจีย
นะครับฟืมหน้าแคบเนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ในการทอผ้า ลักษณะก็จะเป็นซี่แนวตั้งแล้วก็จะมีลักษณะไม้คล้ายๆกับหวีน่ะวางไว้อยู่แล้ววิธีใช้ก็เอาด้ายนะครับสอดเข้าไปให้ชิดแล้วก็ใช้หวีดันเข้ามา
อืม
ให้มันแนบชิดอะไรอย่างนี้ คือถ้าเกิดทำแบบว่าไม่ใจเย็นก็พังได้เลยครับผมธงนะครับหรือย่ามเนี่ยก็จะนิยมทำกันเป็นลายแซงลายแซงก็จะเป็นลายแบบเส้นตรงลงมานะครับผม เป็นเส้นที่ย้อมด้วยครามนะครับสลับกับเส้นด้ายสีธรรมชาติ เมื่อทอแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นลายริ้วเนี่ยเป็นทางนะครับคนโบราณนะครับก็ใช้ผ้านี้เนี่ยเป็นตัวถงนะครับหรือว่าตัวย่ามนะครับแล้วก็เย็บขาถงนะครับหรือว่าหูของย่ามเนี่ย ที่ใช้ในสะพายนะครับเข้าไปที่หลัง ถงนะครับก็มีอยู่หลายชนิดแล้วก็มีหลายแบบนะครับมีหลายชื่อด้วย
ครับผมก็มีอะไรบ้างครับคุณเจีย
อย่างแรกนะครับถงเป๋อ ถงเป๋อก็เป็นถุงย่ามนะครับขนาดใหญ่มากนะครับใช้บรรจุของนะครับเพื่อเดินทางนะครับบรรจุพวกข้าวสาร อาหารแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้นะครับ ใช้สะพายบ่าไปก็ได้นะครับหรือว่าจะคาดหัวว่าให้ตัวธงเนี่ย แบบว่ามายังไงเขาเรียกไง
ขาดไว้ที่หลัง
มาติดไว้ที่หลัง
อืม
ก็ได้นะครับผม ขอเสริมนิดนึงนะครับในสมัยก่อน ChiangMai เนี่ยก็เวลาหน้าหนาวนะครับคนบนดอยเนี่ยก็จะใช้เจ้าถงเป๋อนี้นะครับคาดหัวเอาแล้วก็ใส่ของไว้ตรงหลัง พวกของที่จะเอามาแลกเปลี่ยนกันในเมืองนะครับก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์จากป่าดอยนะครับผมเช่นไม้สนเคี้ย ยาสมุนไพรงาขี้ม้อน ข้าวใหม่แล้วก็ของอื่นๆนะครับแล้วแต่ว่าจะใส่อะไรลงมาแลกเปลี่ยนกันส่วนใหญ่ก็จะมาแลกเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้านะครับแล้วก็ผ้านุ่งห่มกันนั่นแหละ
อืมลงมาแลกในเมืองเนาะ
ครับมาส่วนใหญ่เขาแบกของจากดอยเนี่ยมาแลกของในเมืองกันต่อมาครับถงปลานะครับถงปลาก็เป็นย่ามที่มีลักษณะที่ว่าไม่ค่อยใหญ่นะครับเป็นย่ามเอาไว้ใส่ของประจำตัวนะครับที่มักถูกหยิบฉวยขึ้นมาใช้ประจำ
อ๋อ
ใช้บ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่เขาก็เอาเก็บไว้เก็บพวกแบบว่า กล้องกับกล่องยาสูบ
เออสมัยก่อนนี่เขาก็นิยมสูบยาสูบกันใช่ไหมครับ
ครับก็เลยอาจจะมีถุงนี้ไว้เพื่อใส่กล่องกับกล้องของยาสูบต่อมานะครับอย่างถงห่อข้าวนะครับผมถงห่อข้าวนี่ก็คือเป็นคำที่แปลว่าห่อข้าว
อ๋อก็ตรงตัวเลย
ตรงตัวเลยเป็นย่ามที่เอาไว้ห่อข้าวไปนอกสถานที่
ก็แบบห่อข้าวไปสวนอืม
ไปไร่ไปทำนาไปแบบว่าไปนอกสถานที่นะครับ
อืม
ต่อมานะครับถงห่อข้าวด่วนหรือว่าถงแป๊วถงห่อข้าวด่วนนะครับก็เหมือนกับถงห่อข้าวนะครับมีคำว่าด่วนเพิ่มเข้ามา
อ๋อ
ความหมายก็จะแตกต่างกันเลยนะครับถงห่อข้าวด่วนเนี่ย ก็คือเป็นย่ามที่ไว้บรรจุเสบียงสำหรับคนตายแล้วก็ตัวย่ามเนี่ยครับทำมาจากผ้าขาวนะครับหรือไม่ก็กระดาษสาหนาๆก็ได้นะครับผมเย็บหรือว่าทากาวเนี่ยให้เป็นแบบย่ามเอาไว้ใส่ข้าวปลาอาหารหมากเมี่ยงบุหรี่และก็เข็มเย็บผ้านะครับเพื่อเป็นของกินและของใช้ในการเดินทาง สำหรับคนที่เสียชีวิตแล้วนะครับผม ปกติในการเคลื่อนศพของคนตายของชาวล้านนานะครับก็จะมีคนหนึ่งนะครับที่จะสะพายย่ามชนิดนี้นะครับพร้อมกับตุงสามหางนะครับนำหน้าศพเข้าป่าช้าเสมอ
อืมแล้วทำไมเขาถึงทำย่ามเพื่อให้คนตายล่ะครับ
อาจจะเป็นของเรื่องของความเชื่อนะครับว่าคนตายเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ของพวกนี้อย่างของกินของใช้แล้วก็ที่เย็บผ้าอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อ๋อ
ต่อมานะครับถงขนัน ถงขนันนะครับเป็นถุงหรือย่ามเอาไว้ใส่ ของมงคล
ก็เป็นพวกพระอะไรเนี่ยเนาะ
พวกพระพวกแบบว่าของมงคลนะครับ ไปต่อที่ถงเป้งนะครับถงเป้งก็เป็นถุงหรือย่ามเอาไว้บรรจุเงินหรือของมีค่า
ก็ใส่พวกเงินใส่พวกแหวนแก้วเงินทอง
อะไรอย่างนี้นะครับผม
อืม
ถงยางนะครับถงยางเป็นย่ามที่ชาวปกายอเนี่ยใช้ขนาดก็จะไม่ค่อยใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีสีแดง มีด้ายทำเป็นแบบว่าเป็นพู่เอาไว้ห้อยด้วยนะครับ
อ๋อก็เป็นย่ามที่ใช้สำหรับชาวปากกยอ
ครับจุดเด่นของย่ามชนิดนี้ก็คือตัวพู่สีแดงๆนะครับที่เอาไว้ห้อยไปด้วย ต่อมานะครับอย่างสุดท้ายแล้วก็คือถงลัว ถงลัวนะครับก็เป็นย่ามของกลุ่มชาติพันธุ์ลัว หรือละวะนะครับหรือว่าจะเรียกว่าระเวะก็ได้เป็นย่ามสีขาวนะครับใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนตัวย่ามนะครับย้อมด้วยครามนะครับมีลวดลายตกแต่งด้วยไหมพรมลูกกลมๆนะครับถือเป็นแบบว่าเป็นย่ามทางการ
อืม
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชนชาติลัวะด้วย
แต่ละชนชาติก็อาจจะมีย่ามที่แตกต่างกันด้วย
จริงๆทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับก็เรียกรวมๆว่าเป็นถงย่าม ก็แตกต่างกันอยู่ไม่กี่อย่างที่คุณวิวพูดไปเมื่อกี้แหละก็คือชาติพันธุ์เนาะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของที่ในการผลิต วิธีการเย็บอะไรอย่างนี้นะครับจึงมีแบบหลายๆแบบ
ก็ปัจจุบันนะครับถุงย่ามก็ถูกตัดเย็บและให้เลือกมีมากมายหลายแบบก็เป็นแฟชั่นในท้องตลาดทั่วๆไปมีกลุ่มที่นิยมใช้มากมายหลายคนเลยครับผมและอีกทั้งยังมีหลายๆคนที่ยังชอบสะสมย่ามอีกด้วย
อ๋อเอาไว้สะสมนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าลวดลายของมันหรือเปล่า
ก็แตกต่างกันแต่ละอย่าง
นะครับ อืมครับ
บางคนนะครับก็มาเที่ยว ChiangMai ก็อาจจะเลือกย่ามเอาไว้เป็นของฝากให้เพื่อนๆใช่ครับผม
อ๋อติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนๆ ก็ดีนะครับไม่ได้ว่าซื้อของฝากชิ้นนี้ไปแล้วแบบว่าไปห้อยไว้เฉยๆเป็นของฝากที่ใช้งานได้จริงนะครับผมเอาไปซื้อของในห้างหรือว่าไปจับจ่ายในตลาดก็ได้
อืม ถุงย่ามเนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาของชนชาติไทยซึ่งเราควรส่งเสริมและอนุรักษ์มันไว้เนาะ
บางทีเราไม่ได้ส่งเสริมมันอาจจะค่อยๆหายไปก็ได้
ใช่ครับผม
นะครับ
มันก็เป็นของใช้ส่วนตัวเนาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่เด็กเล็กนักเรียนนักศึกษาก็ใช้ได้หมดทุกวัย
อืมอย่างผมก็ใช้เหมือนกัน
ครับผม
เวลาไปโรงเรียนนี่ก็คือจะสะพายย่ามด้วยถ้าเกิดวันไหนกระเป๋าเต็มหนังสืออะไรเยอะก็จะสะพายย่ามไปแล้วก็ใส่แฟ้มไปอันนึงไปใส่แผนงานไปใส่อะไรพวกนี้นะครับ
ครับผมก็อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกลงอีกด้วย
อืม
ไม่ต้องเปลืองใช้ถุงพลาสติกใช้ถุงย่ามเพียงอันเดียว
อ๋อครับผมเมื่อเวลาผ่านไปถุงย่ามบางทีอาจจะคนอาจจะมองว่าเชยนะครับแต่ผมมองว่ามันเป็นภูมิปัญญานั่นแหละใช่ไหม
ครับใช่ครับผม
และบางทีไม่ใช่มีแค่แบบว่าการทออย่างเดียวนะครับบางที่เขาจะเอาแบบเศษผ้าเหลือๆอะไรเงี้ยมาเย็บเป็นย่ามก็มี
ครับผมก็ได้ฟีลลิ่งไปอีกแบบหนึ่ง
ครับผมมีหลายลายนะครับอย่างมีการนำเขาเรียกว่าอะไรแผ่นเหล็กมาปั๊มเป็นรูปช้างห้อยไว้ก็มีนะครับผม
อืม ใช่ครับผม
แล้วเวลาฝรั่งมาเที่ยวเมืองเหนืออะไรอย่างนี้ก็ชอบซื้อย่ามติดไปด้วย
ก็อย่างที่บอกไว้ก็เอาไปเป็นของฝากให้เพื่อนก็สำหรับใครที่มาเที่ยวเมืองเหนือก็มาซื้อย่ามได้นะครับผมก็จะมีขายตามท้องตลาดนะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้กับถุงย่าม
ถุงย่าม
ซึ่งก็ได้ความรู้มาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นว่าถุงย่ามเนี่ยบางทีก็มี
หลาย
การผลิต
การผลิตที่แตกต่างกัน
อาจจะมีกลุ่มชาติพันธุ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับผมก็มีหลายประเภทของถุงผ้าด้วย
ครับผม
อืม
สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมและใครที่ได้มีโอกาสนะครับมาเที่ยวเมืองเหนือเนี่ยก็มาช็อปมาซื้อถุงย่ามกันได้นะครับผม
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะครับก็อยู่บ้านไปก่อนนะครับผมสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ